มาถึงแล้วครับวังพญานาค ด้านหน้าที่จะเข้าไปวังพญานาคก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเหมือนเดิมครับ ก็ดี เสร็จมาหน่อยประมาณสัก 70% คือมาครั้งที่แล้วนี่ แค่ พญานาคก็ยังไม่มีหัวเลยแต่ตอนนี้ เริ่มเสร็จขึ้นมาอีก ขอให้กดติดตามผมไว้นะครับ FC ทุกท่านนะผมจะ พามาดูอีกครั้งแต่วันนี้ ยังไม่เสร็จนี่แหละ จะพาไปดู ต่อเติมจาก ครั้งที่แล้ว ครับ ทางเข้าครับ ทางเข้าวังพญานาคครับ วัดหนองใหญ่ วัดดอนใหญ่ อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ คลอง8เห็นก็บอกว่าตอนงานวันลอยกระทง ในบ่อน้ำตรงเนี้ย น้ำจะเต็มสวยงามมาก แต่วันลอยกระทงผมไม่ได้มานี่คือทางเข้าของวังพญานาคครับเนี่ยซ้ายขวานี่จะเป็น บ่อน้ำ ซึ่งตอน ลอยกระทงก็จะ สูบน้ำตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่เหมือนเดิมเขายังไม่เสร็จดี กดติดตามผมไว้นะครับแล้วผมจะพามาเที่ยวอีกแต่วันนี้ จะไปดูอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะจะเป็นซุ้มประตูซุ้มประตูนี่ก็จะเป็นลายของ ตัวของพญานาค นะครับ กลางคืนนี่จะเป็นไฟประดับสวยมากมากลางคืนนี่จะ แต่ละที่ก็จะมี ชานชาลาแต่ตรงนี้มันจะไม่มีน้ำยังไม่มีน้ำครับ เป็น บึงน้ำที่ใหญ่ พอสมควร มาครั้งที่แล้วก็ พญานาคยังไม่มีหัวตอนนี้มีหัวแล้ว เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆนะครับแต่ FC มาเที่ยวกันได้เลยนะครับลำลูกกาคลอง8วัดดอนใหญ่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สุเทพบัวชื่นนะครับ มันเป็นทางเข้า ก็มาครั้งนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เหมือนเดิม เสร็จขึ้นมาหน่อย มาตอนนั้นมันไม่มี พญานาคยังไม่มีหัว ตอนนี้ มี กดติดตามไว้นะครับสุเทพบัวชื่นเดี๋ยว จะพา FC มาชมอีก ตอนที่เสร็จสมบูรณ์ โน่นนะครับถ้ำนาคี มองเห็นไกลๆ วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันงานวันเด็ก วันเสาร์ ท่านเดินเข้ามานี่เดินให้ถึงถ้ำนาคีนะครับ คนที่เข้ามาเที่ยววัดดอนใหญ่ ลำลูกกาคลอง8เดินมาให้ถึงนี่เลยครับเนี่ยนี่คือถ้ำนาคี นะครับ พญานาคยิ้มยิ้มหวานด้วย เขาเรียกว่า พญานาคยิ้มครับ ยิ้มสวย ยิ้มหวาน ภายในถ้ำ ภายในถ้ำนาคีนะครับ <laughs>